สวัสดีค่ะมายมิ้น มายมิ้นอายุได้ 10 เดือนแล้วนะคะ มายมิ้นตั้งไข่เองได้แล้วนะ ตั้งไข่ให้ดูหน่อย ชอบปีนป่ายนะคะ มายมิ้นเนี่ยชอบปีนป่าย ไปไหนคะ นี่ไง ลุกขึ้นแล้ว มายมิ้นจ๋า มายมิ้น มายมิ้นจ๋า เนี่ยตั้งไข่แล้วนะคะ มายมิ้นยืนเอง แน่ล้มแล้ว ไอ้ตั้งไข่ได้ไข่ใส่ตังไว้ให้กินนมนะคะ เย่ อึบอึบเย่ เก่งมากเลยมายมิ้นตั้งไข่แล้ว ตั้งนานแล้วนะ
นี
อุ้ย
่ ตอนนี้มายมิ้นอายุได้ 10 เดือนกว่าๆนะครับ
10 เดือน หัดตั้งไข่
พัฒนาการก็หัดยืนได้แล้วนะครับ แต่ยังไม่เดิน
ตั้งไข่
ครับ ยืนได้นิดหน่อยๆแล้วก็นั่งนะครับ ยืนนานไม่ได้นี่ฮะ นี่คือพัฒนาการมายมิ้น 10 เดือนกว่าๆมายมิ้นเกิดวันที่ 2 ธันวาคมนะครับ